พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศ ราชอาณาจักรไทย ศาสนา พระพุทธศาสนา 95% ศาสนาอิสลาม 4% ศาสนาอื่น 1% ภาษา ภาษาไทย การเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา
พระพุทธศาสนา 92.3% คริสตศาสนา 4% ศาสนาอิสลาม 3% อื่นๆ 0.7% ภาษา
เมียนมา ระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พระพุทธศาสนา 75% เชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติ 16% อื่นๆ 9% ภาษาลาว ระบอบสาธารณรัฐที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ ราชอาณาจักรกัมพูชา พระพุทธศาสนา 95% อิสลาม 3% อื่นๆ 2% ภาษาเขมร ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มาเลเซีย ศาสนาอิสลาม 55% พระพุทธศาสนา 25% คริสตศาสนา 15% อื่นๆ 5% ภาษามาลายู ระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุข